วันนี้เอาทรงไหนไปรุ่น
ทูบล็อกครับ
ทูบล็อกเปลี่ยนแล้วไงไอ้ลากไซลากไซไม่เอาแล้วนะไม่เอานอกลากไซเนี่ย
ใช่เอาให้สั้น
มัน เอาสั้นอะไรไง วันนี้มาเปลี่ยนลุคนะครับผมปกติก็จะตัด อะไรวะวิลเลจใช่ไหม ที่ลากไซข้างหลังเนาะ
ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรทูบล็อก
ทูบล็อก
จัดไปครับวันนี้ก็เวลาเดิมอีกแล้ว มันจะไฟดับเหมือนวันนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวัน <laughs> นั้นลูกค้ามาแต่ไฟดับเนาะใช่ไหม
เราแล้วก็ไฟดับ
วันนี้ไฟดับวันนี้ไม่น่าจะดับนะดับก็แสดงว่าดวงเฮงสุดแล้ววะ ไปดูกันเลยครับทูบล็อก วันนี้ช่างก็ไม่ต้องลีลานะครับเดี๋ยวมืดเนาะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหน้าฝนต้องจัดไปเลย
ไฟดับ
สอดเข้าไปนะครับทูบล็อกสอดเข้าไปแล้วออกเลยเราไม่ต้องเอาไว้ละ เปิดอย่างนี้เลยครับทูบล็อก เอาแบบง่ายๆแล้วนี้ก็ ข้างนอกกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่าดูเนาะลูกค้าเนาะ
เริ่มตกหน่อย
หน้าฝนแต่ร้อนน่าดูนะครับเราก็ เปิดทรงกันเลยครับทูบล็อก นี่เราก็ขึ้นทรงกันด้วยหวียาวนะครับเหมือนเดิมนะครับผม ตีนผมที่มันเป็นไรผมเราก็ใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับตัดขึ้นไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองหวีต่อนะครับ ตอนนี้เราเน้นข้างหลังก่อนครับเดี๋ยวข้างๆเรา เดี๋ยวก็ตัดทีหลังนะครับเราตัดข้างหลังก่อนให้เสร็จๆไปก่อน ทรงนี้ทรงอะไรนะช่างเอ้ยลูกค้าตามใจแฟนใช่ไหม ตามใจเด็กหรือตามใจแฟน ทรงตามใจแม่เราก็ตัดมาแล้วเนาะใช่ไหมเช็ค
ตามใจแม่
ตรงนี้ตามใจแฟนว่ะ
ครับ สั้นบ้างก็ดี
เปลี่ยนลุคบ้างเนาะ เราอะ ข้างๆก็มีทรงเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดตามทรงนะครับเดี๋ยวเราข้างหลังก่อนนะครับตรงนี้ เราจะแหวกแล้วตัดขึ้นเลยครับตรงนี้ ช่วงข้างๆนะครับ มีทรงเก่าเขาก็มีนะครับผมเมื่อก่อนผมเราตัดกันเปิดข้างนะลูกค้าเนาะใช่ไหม
ครับเปิดข้างสูง
เปิดข้างสูงแล้วนี่เราจะมาเอาทูบ็อกนะครับเปลี่ยนทรงนะครับผม อันนี้ก็ตัด กลัวฝนตกนะครับผมก็ต้องเล็กกว่านิดนึงนะครับผมตรงผม กลัวลูกค้าเปียกเราต้องเร่งกันหน่อยนึง ประมาณนี้นะครับข้างหลังเดี๋ยวเราจะซอยนิดหน่อยนะครับ วันนี้เราก็ขออภัยเรื่องเสียงเหมือนเดิมนะครับผมว่ามืดนะครับ ลูกค้าก็มาตัดตอนเย็นนะครับเลิกงานเนาะลูกค้าใช่ไหม
ครับ
เลิกงานก็มาตัดกันนะครับตอนนี้ก็แบ่งผมนะครับเราจะตัดข้างขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับแบ่งผมนะครับ ลูกค้าคนนี้ตัดตอนไหนมืดตอนนั้นนะครับมืดทุกวันใช่ไหม ขาประจำตอนมืด <laughs> ตัดกันมืดทุกรอบเลยนะครับผม
คิวท้าย
อยู่ท้าย วันนั้นไม่ค่อยเฮงเท่าไหร่ ไฟดับเงียบเฉยเลยเนาะ
ไม่ค่อย ตัด1 ทุ่มกับ5 ทุ่ม
แล้วเราก็จะมาขึ้นทรงกันข้างๆเราจะขึ้นทรงด้วยหวีเล็กนะครับหวีเล็กนะครับผม เปิดทรงขึ้นไปนะครับทูบ็อกนะครับผมตรงนี้นะครับ เราก็สอดหวีเข้าไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็งัดขึ้นนะครับบิดข้อมือนิดนึงนะครับผมเพื่อจะให้ผมเข้ากัน ให้เส้นผมเข้าไปในหวี หรือหวีเข้าไปในเส้นผม งง ช่างพูดเองก็งง วันนี้หลักการอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าฝนมืดมาเลยนะครับผมเนาะลูกค้าเนาะ
ครับ
เรากลัวจะมืดนะครับผม ไม่กลัวมืดครับกลัวฝนครับ มืดเราไม่กลัวแล้ว เรากลัวฝนครับ สัก 3-4 โลได้ไหมลูกค้าที่มาตัดผมได้ไหม
ประมาณนั้นครับ
โอ้นะครับผมเข้าใจรักนะครับ 3-4 โลนะครับมาตัดผมนะครับ เลิกงานก็มาพอดีนะครับ งวดก่อนแจ็คพอตแตกพอดี ไฟดับ วันนี้มาเปลี่ยนทรงนะครับผมตัดทูบ็อกนะครับ เดี๋ยวข้างบนออกหน่อยเนาะข้างหน้าเนาะยาวไปเนาะ
ออกมาครับ
โอเคครับ ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันนะครับผม ตรงนี้เราก็จะขึ้นทรงกันด้วยหวียาวเหมือนเอ้ยหวีสั้นหวีเล็กเหมือนกันนะครับผม ช่างกระซับสนในหวีเหมือนกัน ขึ้นทรงกันหวีเล็กนะครับเนี่ยครับ เราก็ต้องการสูงมากนะครับถูกบอกนะครับ เพราะผมลูกค้ายังไม่ยาวมันลำบากข้างหลังใช่ไหมลูกค้าเนาะใช่ไหม เวลาใส่หมวก safety มันร้อนคอ วันนี้เราก็นั่นนะครับ หวียาวนะครับหวีเล็กครับขึ้นทรงช่างกระสับสนใส่หวี ตัดเป็นอย่างเดียวนะครับคุยไม่ค่อยเก่งนะครับผม เป็นรุ่นจะเปิดตีนขาวนิดนึงนะครับผม เราก็จะใช้ฟันแบตเตอรี่นะครับสะบัดขึ้นนิดนึงนะครับสะบัด ตามมันไปนะครับ แต่ช่างใหม่อย่าแนะนำไม่แนะนำให้ทำนะครับผมอาจจะแหว่งได้นะครับผมมันก็ เสี่ยงไปครับใช้หวีรองจะดีกว่านะครับผม อันนี้เราแหว่งเราก็แก้ได้นะครับ ลูกค้าบอกแก้ยังไงมึงวะแก้จบ <laughs> เดี๋ยวเราจะตัดออกประมาณเห็นหูไหมลูกค้าเอาเห็นหูไหมเห็นหูหน่อยเนาะ
ครับให้ดูหน่อย
เห็นหูหน่อยนี่นะครับโอเคครับ ลูกค้าข้างหน้าจะประมาณไหนครับลูกค้า
ประมาณคิ้วพอแล้วครับ
คิ้วล่างคิ้วบนครับ
คิ้วบนครับ
สั้นหน่อยใช่ไหมประมาณนี้นะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะตัดให้เห็นทรงนะครับผม ทูบล็อกกันประมาณนี้ครับเปิดข้างในนะครับผมทูบล็อกประมาณนี้นะตะแคงนิดนึงครับโอเค นะครับ ทรงผมมันจะเท่ตรงที่ร่วงลงเลยครับผม ประมาณนี้นะครับทูบล็อกอันนี้เรายังไม่ได้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะฉีดน้ำนิดนึงแล้วเราจะ ตัดปลายออกหน่อยนึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไว้น้ำมาใช่ไหมวันนี้ใช่ไหมลูกค้า
ครับ
ลูกค้าจะเปลี่ยนทรงนะครับทูบล็อกไว้น้ำมานะครับผมเราก็จะฉีดน้ำสักหน่อยนึง ฉีดเปียกมากแล้วหนาวลูกค้าจะหนาวเราฉีดนิดๆหน่อยพอ
เอาเลยคิ้วหน่อยนึงอะไรไหมครับข้างหน้า
ประมาณไหน
เลยคิ้วหน่อย
เลยคิ้วลงหน่อยนึงโอเค น่าว่าค่าเลย คิ้วขึ้นมาข้างบนมันจะสั้นไปเนาะ
ครับ
เราจะเลยคิ้วลงไปข้างล่างนะครับผม พอแล้วมั้งแค่นี้ก็พอแล้ว นี่เราจะเปลี่ยนทรงนะครับเป็นหน้ามานะครับเราจะตัดให้มันหนานะครับเพราะให้มันผมให้ มันทิ้งตัวลงไปนะครับ ผมน้องก็เป่าๆนะครับผมเขานึกว่าผู้หญิงใช่ไหมลูกค้า
ตอนผมยาวทักผู้หญิงก็
นะครับผมยาวนึกว่าผู้หญิงนะครับ นี่หน้ามานะครับ <laughs> เดี๋ยวข้างๆเราจะเล็มขึ้นอีกหน่อยนะครับผม ขอเรื่องอภัยเรื่องแสงเสริงนะครับผมวันนี้เพราะว่าเราตัดกลางคืนนะครับผมแสง เยอะนะครับ อาจจะชัดเจนบ้างไม่ชัดเจนบ้างนะครับ ทูบล็อกหน้ามานะครับตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็หวีลงนะครับผมให้ผมมันทิ้งตัวดีๆนะครับผมแล้วก็ค่อยตัดออกนะครับให้ลูกค้าจะให้เห็นหูนิดนึงนะครับ เราก็เผื่อผมแห้งด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเปียกอยู่เราต้องเผื่อมันดีดขึ้นด้วย ให้มันเป๊ะเลยก็ไม่ได้นะครับผมต้องให้เผื่อให้มันแห้งด้วย ประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าจะให้เทไปนะครับข้างหน้าให้เทไปนะครับ มันเทลงมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะอันนั้นอีกทีหนึ่ง เช็คความละเอียดอีกทีหนึ่ง หน้าเปลี่ยนเลยว่ะเนาะ
หน้าเปลี่ยนเลย
ตอนนี้เราจะมาสับไปนิดๆนะครับสับตีนผมนะครับผมเพราะว่าผมตอนนี้มันเปียกอยู่นะครับ สับให้มันเข้ากันนิดๆนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็น ค่อยเข้ากันนะครับ เราก็ซอยไปนิดๆนะครับซอยไปอย่างเดียวนะครับ เพื่อให้ผมมัน เข้าทรงนะครับผมก็ซอยให้มันเข้าทรงนิดๆหน่อยๆนะครับ ซอยไปอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ ข้างหน้าพอดีไหมลูกค้าพอดีไหมครับ
พอดีนะครับ
เดี๋ยวเราเสยขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้เนาะใช่ไหมแล้วแสกกลางเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมทูบล็อกก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กันนะครับเพิ่งตัดเสร็จ เปลี่ยนทรงนะครับผม ประมาณนี้ก้มนิดนึงครับโอเค ทูบล็อกก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมไม่สั้นมากนะครับพอดีพอดีนะครับ วัยรุ่นไม่ต้องการสั้นมากนะครับ เราเปิดข้างให้ดูนะครับผมประมาณนี้นะครับยังไม่ได้กันนะครับยังไม่เท่เท่าไหร่ อันนี้ลูกค้าก็จะได้น้ำมานะครับเราก็หวีลงมาน้ำมาจะเทนิดนึงจะแบบออกสไตล์เกาหลี ตัดเสร็จเราก็ต้องกันตีนผมนะครับลูกค้าจะได้จอนยาวๆใช่ไหมครับ
ครับไว้จอน
ไว้จอนยาวนะครับ จอนก็ไม่ค่อยมีนะครับเราก็พยายามเอาไว้ให้ลูกค้าให้ได้ ใช้แบตเตอรี่กันขอบก่อนนะครับผมจะได้จอนยาวๆนะครับยาวๆให้ลงมา ข้างหลังก็กันตาม กันเฉียงลงมานะครับผม ตามตีนผมนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมฝั่งนี้ก็ลูกค้าจะไว้จอนนะครับเราก็กัน ยาวๆลงมานะครับ นี่ก็กันเฉียงตีนผมลงมาเลยครับผม โอเคไหมครับลูกค้า ทูบล็อก โอเคไหมข้างหน้า
โอเคครับ
พอดีเนาะ
ครับ
ไม่เตอนะ ไม่เออเนาะ
กำลังพอดีนะ
โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ทูบล็อกเรียบร้อยนะครับ ทูบล็อกหน้าม้านะครับผม จากผมยาวนะครับ หวีเปียได้ หวีเสยได้ สบาย ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องหมูบาร์เบอร์นะครับผม จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับผม ก็วันนี้ก็ตัดทรูบล็อกหน้าม้านะครับผม หน้าม้าเทนิดนึงนะครับผม จะได้ดูแบบวัยรุ่นหน่อยนะครับ วัยรุ่นเกาหลี โอเคไหมครับ
โอเคครับ
วันนี้ไม่มืดไฟไม่ดับเนาะ โอเคเนาะ จัดไปครับ วันนี้ก็ตัดตอนเย็นๆนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ครับผม